สองหนุ่มโคราชเก็บเห็ดหายตัวบริเวณป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา บินโดรนค้นหาสามวันอย่างไร้วี่แวว วันที่ เจ็ด มิถุนายน เจ้าหน้าที่ป่าไม้ อุทยานแห่งชาติทับลาน ที่ สี่ เขตจัดการลำปลายมาศ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้าน บ้านทรัพย์เจริญ ตำบลบ้านราช อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ว่ามีบุคคลสูญหาย บริเวณเนิน สี่ร้อย ไร่ ในป่าอุทยานแห่งชาติทับลาน ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ของวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ซึ่งหลังรับแจ้งทางอุทยานได้จัดกำลังเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลาน พร้อมด้วยผู้นำชุมชน ผู้ช่วย เครือข่าย เฝ้าระวังช้างป่า บ้านทรัพย์เจริญ และหน่วยกู้ภัยในพื้นที่ รวมกว่า หนึ่งร้อย คน ออกตามหาผู้ที่สูญหาย บริเวณเนิน สี่ร้อย ไร่ ซึ่งห่างจากหมู่บ้านทรัพย์เจริญ ประมาณ สิบ กิโลเมตร ทราบชื่อผู้สูญหาย คือ นายคมศักดิ์ องค์กระโทก อายุ สามสิบเอ็ด ปี นายทอมมี่ เกระ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวบ้านหมู่เก้า บ้านคลองศรีสุข ตำบลสตะเคียน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ที่หายตัวไปในป่า จนถึงวันนี้ เป็นเวลา สามวันสองคืน หลังจากตามแม่และเพื่อนบ้านไปหาเก็บเห็ดในป่าดังกล่าว หลังจากเจ้าหน้าที่และชาวบ้านได้ช่วยกันระดมปูพรมเดินค้นหาทางภาคพื้นดิน และเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยังนำโดรนขึ้นบินสำรวจค้นหาทางอากาศอีกด้วย แต่ก็ยังไม่พบผู้สูญหายทั้งสองราย ล่าสุดวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เตรียมปรับแผนการค้นหา และประสานพารามอเตอร์มาช่วยบินค้นหาทางอากาศด้วยอีกทาง ต้องทำงานแข่งกับเวลาและสภาพอากาศบนอุทยาน